ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มา เตรียม ปุ๋ยครับใส่ขนุนครับของเรานี่ครับ นี่ครับการทำงานของเราครับให้เห็นกันเลยครับวันนี้ ทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็มาใส่ปุ๋ยครับนี่ครับ นี่ครับพนักงานของเรานะครับพี่ใหญ่ครับหลานผมพี่เบน กับเจ้าเสือครับมาทำงานกันครับนี่ครับให้เห็นเลยครับนี่ เสร็จนี้ก็จะมาใส่ที่ผมถางหญ้าเสร็จแล้วครับนี่นี่คือครับนี่การใส่ปุ๋ยของผมนะครับในการทำงาน เป็นอินทรีย์ครับผม เป็นอินทรีย์ครับ เราปลอดสารพิษครับ การันตีจากพี่ใหญ่ผมนี่แหละครับนี่ของแท้ครับการันตีนี่เห็นเห็นครับนี่ นี่ทำงานให้เห็นครับว่าผมใส่ปุ๋ยยังไงครับการใส่ปุ๋ยของการดูแลขนุนทองประเสริฐของผมนะครับ นี่ครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่รถครับบรรทุกไปก็ ออกจากนี้ก็ไปถึงกิโลแล้วครับพอถึงนี่ไอ้ที่นาอันนี้ครับอันนี้ไอ้นี่ข้อควายผมเองครับนี่อันนี้ข้อควายครับไม่ได้ซื้อครับที่นี่มานี่เราของเราเองครับ นี่ครับเป็นของเราเองนี่แหละครับการใส่ปุ๋ย การดูแล เราทำให้เห็นเลยครับ ทำให้เห็นเลยว่าเรา นี่ครับนี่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 ครับการกวดครับนี่ ครับ ปุ๋ยนี่ ต้องให้แห้งนะครับบางครั้งจะมีเชื้อราครับ ดูนะครับดูใกล้ๆครับดูดูดูนี่ครับจะแห้งนะครับ ห้ามชื้นนะครับชื้นก็ต้องตากแห้งครับเพราะว่ามันจะไม่มีคุณสมบัติเขาจะเป็นเชื้อรานะครับ นี่ครับเราต้องดูแล้วค่อยเอาเอาหน้าดินไปเพราะว่าอันนี้มันสูงตั้งห้าหกเจ็ดเมตรแล้วครับเนี่ย ไอ้เราข้อควายเราสามปีครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งาน ปีนี้เราไม่ใช้งานเลยครับนี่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 พี่ใหญ่ของครับนี่นี่ครับนี่หนึ่งกระสอบแล้วครับนี่ ทำให้เห็นเลยครับ
โอ้ลมก่อนลุงเบน
อืม
ยังยังยังไม่ได้
อืมนี่เห็นไหมครับนี่
ใจเย็น
ทั้งพี่ทั้งลูกหลานมาช่วยกันครับช่วยงานกันครับช่วยงานกันนี่นี่ครับนี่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 ดูปุ๋ยครับสวยงามไหมครับโอ้โหครับล้วนดีมากเลยครับไม่มี ไม่มีคำบรรยายครับปุ๋ยสวยจริงๆครับเราปลูกขนุน เราอินทรีย์จริงๆครับ อินทรีย์ครับผสมกับเคมีนิดหน่อยครับสิบห้าสิบห้าครับ เพราะธรรมดาครับมันต้องต้นไม้เราปลูกเพื่อการเพื่อการพาณิชย์ครับเราก็ต้องมีเคมีบ้างเป็นของธรรมดาแต่เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับเราจะไม่ใช้เป็นอาหารนะครับ สวนของเราเนี่ยห้ามเลยครับยาฆ่าหญ้าเราจะไม่แตะต้องเลยครับผม เป็นกฎห้ามของผมมากเลยครับ ผมจะธรรมชาติเพราะว่ามันจะดึงทั้งราก การใช้งักเหมือนเราเป็นคนไข้นะครับ ใช้ยาแรงมันจะใช้งักครับมันไม่ดีครับ หญ้าก็มีประโยชน์หลายๆอย่างครับคุมดินคุมอะไรเอาแล้วก็ให้งัวให้ควายที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยที่คอกควายเราก็ให้ควายเขากินครับมีประโยชน์ครับนี่ครับดูครับนี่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 ดูครับดูดูดู นี่แหละครับเห็นจะหาว่าเราโกหกครับทำไม่เห็นเห็นครับ เออเป็นไงพี่ใหญ่ผม กับหลานผมพี่เบนเจ้าเสือมาช่วยกันทำงานครับวันนี้ ส่วนผมเองต้องถ่ายคลิปครับเพื่อให้ลูกให้ ท่านที่เข้ามาชมว่าเราทำจริงๆครับเราไม่ได้หลอกลวงครับเราเราก็ไม่มีการตัดต่อผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ ทำให้เห็นเสร็จนี่ก็เสร็จแล้วก็ขึ้นรถครับที่ผมถางแล้วก็ไปโรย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 ครับเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็ดูชุกช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่าผมตัดต่อคลิปไม่เป็นครับนี่ดูครับดูดูดู นี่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 ครับดู ดูครับดูปุ๋ยของเราครับสามปีเขาจะไม่ได้ใช้งานครับนี่ดู ครับผ่านการฆ่าเชื้อโรคมาแล้วครับผมกับปลอดภัยจริงๆครับผม นี่ครับ เราทำให้เห็นครับนี่นี่ครับคนทำของเราครับ ทำให้เห็น ว่าเราทำจริง เราไม่ได้ โกหก ทำงานต้องใจรักครับต้องใจรักจริงๆนี่เห็นไหมครับเห็นไหมคุณเราเนี่ยโอ้โหงามจริงๆครับ นี่ครับไม่ต้องไปซื้อเขาครับของเรามีครับการเกษตรถ้าเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้เนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างนี้ครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยใครครับเอาของเราเองเนี่ยครับไม่ต้องเสียเงินครับวัวควายเราก็ออกลูกมาตลอดเวลาครับจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามเป็นสี่ครับได้ประโยชน์ครับได้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ดูดิครับควายห้าตัว กับ ได้ปุ๋ยเท่าไหร่ เป็นตันสองสามตันครับที่ยืนบุญนี่ครับนี่ครับประโยชน์ของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับพ่อหลวงบอกว่า ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเราทำการเกษตรเราไม่ใช่จะอาศัยแต่ว่าปุ๋ยเคมีอย่างเดียวครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนครับช่วงเข้าหน้าฝนครับต้องใส่ปุ๋ยนี่รองพื้นครับในการรองพื้นครับ อพอใส่เสร็จแล้วฝนตกก็งามอย่างไทยครับต่อไปนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีครับก็นิดหน่อยครับ ก็ สารจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงก็มา มาพ่นทางใบ ครับฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าเราไม่มีเชื้อโรคเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นมากครับเราเห็นเห็นนี่แหละครับ ขนุนผมจึงไม่ค่อยมีเชื้อโรคครับไม่มีสนิมครับ ถ้าเราใช้ สารเคมีก็จะอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้เราใช้บริสุทธิ์ครับ ครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับจะขอบพระคุณเป็นล่วงหน้านะครับสวัสดีครับอ่าดู หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาก่อนหันหน้าก่อนหันหน้ามาก่อนนี่ครับทีมงานของเราครับสวัสดีครับ